หนึ่ง เฮ้ย ไปกินเอาไปกินเอาไปกินได้ย่าย่า โอ้ฉันเจ็บตกว้าย ต่อเนื่องจะมาภาคสองเลยตอนนี้ตอนนี้เราวางไข่เรียบร้อย ไม่ใช่ดิไหนลองสร้างวางไข่ ไอ้กันค่ะย่า เฮ้ยมันได้ออกอีกแล้วมันได้ออกกันแล้วอีกแล้ว จะทำอะไรกันเนี่ย โอ้ ไอ้สัส จะกิน อาหาร อร่อย ดูว่าสถานการณ์ดีสิ จะสุดจะฉันจะไม่ได้แล้วโอ้ย อะไรวะ อะไรวะเนี่ยโอ้ยเพื่อนช่วยด้วยช่วยด้วย ดูว่ามันจะแย่ขึ้นกว่าเดิมแล้วปากแตงโม เราต้องหาระเบิดที่จะจัดการมันก็ที่มันฆ่าคนไปเรื่อยๆเนี่ยมันกินคนไปแล้วคนหนึ่งเนี่ย โอ้โหโหดร้ายมาก ยิงศูนย์ใส่มันไอ้แน่เห็นไหมโดนมาจะมันแก ไอ้แก จะฆ่าแกด้วยมือแหลมๆ จะฆ่าแกด้วยมือแหลมๆ เฮ้ย แกแกต้องตายกันให้หมด ถ้าแกไม่ตาย ก็จะ ไปมีชีวิตต่อ คือก็จะฆ่าพวกฉัน เฮ้ยแก เฮ้ยจะโดนตายไอ้ แก ไอ้ กระโดดแล้วกระโดด ไม่ว่าฉันเลย แก จะหนีไปไหน ตอนนี้ไปไหนแกดีจะแกแกได้ได้ดึงมือเป็น ฝากด้วยโอ้โหดูสิ เอาละตอนนี้กดระเบิดได้ติด อือ
งอเฮ้ยยังก็บ้าน
อ่า สำเร็จแล้วโอ้ย
เบอร์ ตึมมา
ระเบิดนี่มันแรงไปเลยเนี่ย โอ้ยสำเร็จแล้วเพื่อน
ไหนไปเก็บคลิปได้กี่บาท ร้อยห้าบาท ไปร้อยห้าบาท
สำเร็จแล้วเย
เอง
้